บทสวด พุทธบารมี
พุทธาทิโชมหาเตโช ธัมมจันโท ระสา โร สังฆทารคโนเสโท อัมเหระคันตุปายโต นิสังสยังโส โห โน ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ เอเตนะสัจวัจเจนะ พุทโธ วิยพุทธรูปัมปิมหาเตชะ มหานุภาวังภวตุยะ วสาสนัง นิสังสยังโส โห โนภะคะวะทานปารมีสัมปันโนทานอุปปารมีสัมปันโนทานปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะคะวะศีลปารมีสัมปันโนศีลอุปปารมีสัมปันโนศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะคะวะเนคขมปารมีสัมปันโนเนคขมอุปปารมีสัมปันโนเนคขมปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะคะวะปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะคะวา วิริยปารมีสัมปันโนวิริยอุปปารมีสัมปันโนวิริยปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะคะวาขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โนภะคะวา สัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะคะวาอธิฐานปารมีสัมปันโนอธิฐานอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะคะวาเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโน ภวาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะคะวาทัสสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะคะวาสมาติงสปารมีสัมปันโนสมาติงสอุปปารมีสัมปันโนสมาติงสปรมัตถปารมีสัมปันโน